เปิดแบบนี้แหละครับ
<laughs> ไม่ใช่ขากางเกงมึงอะ
ไม่เป็นไร
มึงจะชิวไปไหน
ได้เราพูดใส่มันเกินมันก็เลยเก่ง
เฮ้ย เฮ้ยเบาเฮ้ยเบาเบาวัดเบาวัดวัดวัด
สงสัยว่าอีหยังดูดิ สงสัยว่าอีหยังตาสงสัยว่าลุงจะออกตอนไหน
เหมือนเขาคุ้นน่ะ
ครับ
คำเตือนคลิปนี้เป็นการแสดงทั้งหมด มีเนื้อหาบางตอนค่อนข้างรุนแรงไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน อาจมีภาพ เสียง และเนื้อหาการขับขี่ด้วยความเร็วที่ไม่ปกติ เด็กๆ หรือผู้ใหญ่ไม่ควรลอกเลียนแบบหรือทำตาม สำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี ควรให้ผู้ปกครองมานั่งดูด้วยกัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ปตทบ้านตำรวจตั้มเลย
จริงดิ มอสขับได้เหรอ
ได้
ใช่ไหม ขับห่วงห่วงมันเด้อแต่ให้มันไปเปลี่ยนกางเกงไหม
ได้อยู่เนาะ
ว่าจะไปเซอร์ไพรส์พี่ตั้มไหมหนองบุญมากเลยนะมึงประมาณเจ็ดสิบโลเลยนะไม่ใช่ขากางเกงมึงอะ
ไม่เป็นไร
มึงจะชิวไปไหน
ได้เราพูดใส่มันเกินมันก็เลยเก่ง
อ่ากูไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดคลิปกันเลยครับผมเปิดส้นสดเลยเนี่ยสรุปไปไหน
ปตทบ้านตำรวจตั้ม
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย ชัวร์นะ เอาแล้วกูสิพาน้องกูไปลอยโว้มอส ซี บี อาร์ พัน <laughs> โอ้ยพาทีมงานออกทริปกู เปิดคลิปแบบสดเลย มาเปิดคลิปกันก่อน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับ Baiyok นะคะ Baiyok Strory จริงนะคะวันนี้เราจะไปบ้านพี่ตั้มไปเซอร์ไพรส์พี่ตั้มเป็นทริปเอ่อด่วนด่วนด่วนแบบปุบปับไปปุบปับทริปอย่างเงี้ย ไอ้มอสก็ขับรถพี่ตั้ม หัวใจ Baiyok แบบตอนเนี้ยห้าสิบห้าสิบเป็นห่วงน้องน้องไม่เคยขับตัวพัน เราก็เลย จะมาดูกันว่าน้องจะรอดไหมน้องต้องรอดแหละไม่รอดก็ต้องรอดแหละน้องคงจะตื่นเต้นพอตัวแหละ มอทักษะขับบิ๊กไบค์ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะ เบาเบามอสเบาเบาอย่าพึ่งโค้งอันตรายอย่าพึ่งไปไปมอสไปเปิดไปเลย กูละเตือนขากางเกงน้องโอ้ย มึงแต่งตัวมาทำงานก็ชิวโพสแค่ขาสั้นเสื้อยืด <laughs> ทำงานเหมือนอยู่บ้านนะครับผม บอกให้ไปเปลี่ยนก็ไม่ยอมไปเปลี่ยน บอกสัญลักษณ์น้องหน่อย น้องมันไปไม่ได้ <laughs> กูสงสารกางเกงมันนะ <laughs> ไม่นั่นน่ะไม่ใช่ไกลๆไม่เอ้ยไม่ใช่ไกลๆไม่ใช่ใกล้ๆเลยนั่นน่ะ พี่เล พี่เลบอกมอสว่าไม่ต้องเร็วตามพี่เล บอกมันด้วย ใจเย็นๆ มึงอย่าไปเร็วหลาย แสบค่ะ โอ๊ยขับไปทุกไปขับแบบไม่มีความสุขเท่าไหร่แล้วเนี่ยดูคติ เบามอสเบาพี่เลดูน้องด้วย อืมหาเกียร์โคตรยากเลยดูคติ ร้อนไหม บอกแล้วไว้ใส่ อ่าพี่นะแม่ง เฮ้ย เฮ้ยเบาเฮ้ยเบาเบา มอสเบามอสมอสมอส แม่งเหี้ยแม่งคุณจะลอยคุณจะขับสิบ เบียดไม่ได้อันตรายลูก มันรีบมากเลยอ่ะ มันรีบไปไหน มอดเบามอดเบามอดมอด โอ๊ย ใจเย็น ฉันน่าจะใส่ถุงเท้ามาหนากว่านี้นะ จะขับพี่บอลทีไรกูต้องกูต้องเปลี่ยนการแต่งตัวใหม่แล้ว เมื่อกี้พี่เลทำท่าบอกว่าจะเลี้ยวซ้ายนะจะแวะปั๊มนะเพราะว่าโยบอกว่าน้ำมันรถจะหมดแล้ว
ทำไมน้องหยก หยกหมดเหรอเติมคันนั้นก่อนพี่ ครับแก๊สเก้าห้าเอาข้าวกล่อง
บ่ได้
บ่มีแนวรอลื่นได้บ่
เปิดบ่ได้ก็บ่ต้องเปิด
เอาเจล
ถึงปั๊มหนองบุญมากไหม
เอาเจลใส่
บ้าแอลกอฮอล์นะแก
อ๋อฝาโควิดเดี๋ยวพร้อม เอาดู เอาเปิด
แล้วแล้วทุกทีเปิดยังไงล่ะค่ะ
เปิดแบบนี้แหละครับ
เอาแล้วพี่ตั้มควรเปลี่ยนจะเปลี่ยนเปลี่ยน ที ดับเบิลยู เอ็ม ได้แล้วจ้ะนาทีนี้อันถังน้ำมันกูต้องเข้าแล้วแหละฝาถังน้ำมันกูน่ะ
เอา
สุดว่ะ
เอาของภูมิเปิดก่อน
เฮ้ยจริงดิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่มันเสียวให้มันเข้าไฟ
ครับผม
เขาจะชื่ออะไรมาถามมากำลังมา
สงสัยว่าอีหยังดูดิ สงสัยว่าอีหยังตาสงสัยว่าลุงจะออกตอนไหน
ใช่ค่ะเหมือนเขาคุ้นน่ะเขาว่า
ครับ
อ๋อ
ทำรายการอะไรไหมคะ
คุณหนาแบบไหนอีก รายการกิน
ทำเพจอะไรไหม
เพจไหนเพจไหนอีกแหละ
เอ๊ะเขาไม่กล้ามาถาม
สงสัยว่าไง ทำอะไร
ไอตัวหอมนี่ก็บอกว่าเหมือนว่าประมาณเหมือนเจอใน
คิดดีๆคิดไหม เหมือนใคร
เหมือนเคยเห็นในโคราชในตัวเมืองแล้วว่าเป็นใคร
มึงเคยเห็นในโคราชด้วย ผมทำเร็วไว้เยอะครับผม
มาถูกทางแล้ว
มาถูกทาง
น้องเขาไปรู้บอก
เอาพี่ฝากให้น้องเขาด่า
อะไรคะ
เดี๋ยวเขาก็จะอ๋อเออ ไป
นี่จอดร่มดีกว่า อืม จึ๊บ โอเคเอาขาตั้งลง อืม เอาขาตั้งลงไม่ได้อ่ะ เอาขาตั้งลงไม่ได้ มันลื่นพื้นรองเท้ามันลื่น
ตัวบอกตำรวจตามมาแล้ว
เซอร์ไพรส์เหรอ โอเคกินกาแฟแป๊บหนึ่ง ฝนตกได้ล้างรถอีกแล้วกลับบ้านกันเถอะเรากระบอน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 ฝนตกขับเบาๆก็ได้เด้อถ้าพื้นถนนลื่นอ่ะหนีเมียมานะเราอ่ะ เออเฮ้ยมอสขับ อาร์ วัน เอ็ม คือแบบมอสมึงต้องออกแล้วแหละนาทีนี้อ่ะ ตัวมึงได้
Yo, I'm deep in the game, yeah. So you best know my name, yeah. Fuck all the money and fame, yeah. I'ma keep doing my thing, yeah. I'll be the best in the game, yeah. Everybody knows my name, yeah. Fuck all the money and fame, yeah. That shit is so overplayed, yeah. Parties, they all look the same, yeah. Barbies, they all look the same, yeah. I'm here to change everything, yeah. I'm here to change up the game, yeah. Can't put me up in a cage, yeah. I should be on center stage, yeah. Popping off like I'm champagne, yeah. Every show is so insane, yeah.
ดูแดดจ้ามากจะบอกว่าตอนนี้แสบตามากเลยอ่ะ
Yeah. I'm deep in the game, yeah, yeah. Fuck all the money and fame, bruh. I'ma keep doing my thing, yeah. O V O like I'm Drake,
ตอนนี้ถ้าใส่ชิว สโมกอ่ะคือโอเคเลย แต่ใส่ชิวใส่มา กลัวกลัว อ้าวแถวนี้ฝนไม่ตกเฉย ถนนแห้ง ฝนตกครึ่งหนึ่ง ฝนตกน้อยหนึ่ง เหมือนฝนตกมาแกล้งเราเลยทุกคน ฝนตกแค่ประมาณสิบนาทีอ่ะแล้วมันก็ต้องล้างรถแล้วรถก็เปื้อนอ่ะแล้วพอเปื้อนแล้วมันก็ต้องล้างรถอีกใช่ไหม ทำไมทำใจร้ายกับเรายังไง
هلا اجا الزعيم العظيم.
ควันเต็มหน้า Baiyok
هلا اجا الزعيم العظيم.
اي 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 ايوه، لك تعرفون من هالشخص يا motherfucker؟ لك وين ال weed ولا؟
ไปเลยเอาดีๆนะมอสมึงไม่ต้องตื่นเต้น
เอาแล้วไอ้มอสจะมาได้ไหมเนาะมอสกู
เยี่ยม
Yo, I'm deep in the game, yeah. So you best know my name, yeah. Fuck all the money and fame, yeah. I'ma keep doing my thing, yeah. I'm the best in the game, yeah. Everybody knows my name, yeah. Fuck all the money and fame, yeah. That shit is so overplayed, yeah. Parties, they all look the same, yeah.
ไป บูไป
Barbies, they all look the same, yeah. I'm here to change everything, yeah. I'm here to change up the game, yeah. Can't put me up in a cage, nah. I should be on center stage, yeah. Popping off like I'm champagne, yeah. Every show is so insane, yeah. Yeah, I'm deep in the game, yeah. Yo, I'm deep in the game, yeah, yeah. Fuck all the money and fame, bruh. I'ma keep doing my thing, yeah. O V O like I'm Drake, yeah. Drop the world, Lil Wayne, yeah. You know that I'm here to stay, yeah. I'm just a sucker for pain, yeah. Killing these beats like I'm Dre, oh. Little Uzi, Gucci Mane, oh. Got Cardi B in the paint, oh. Man, I don't got no restraints, oh. I
ล้าง เปื้อนเลย ล้างอีกแล้ว กำลังเข้ามือแต่ก็จะถึงบ้านแล้ว รู้สึกว่ากำลังเริ่มชินกับรถแล้ว ขับอีกสักประมาณอีกนิดนึงก็น่าจะชินกับรถเรียบร้อยแล้วแหละ
O V O like I'm Drake, yeah. Drop the world, Lil Wayne, yeah. You know that I'm here to stay, yeah. I'm just a sucker for pain, yeah. Killing these beats like I'm Dre, oh. Little Uzi, Gucci Mane, oh. Got Cardi B in the paint, oh. Man, I don't got no restraints, oh. I'm preaching shit like a saint, yeah. I'm sick of hearing complaints, yeah. If you want something like fame, yeah, then go do something okay, yeah. But fuck all the money and fame, yeah.
ค่อยๆไปน้องมอส น้องมอสอาวันเอ็มนะคะผม
Keep doing my thing.
<laughs> หยกไปหาแกล้งหมา
แกล้งหมา เดี๋ยวรอข้าวมาให้กินนะลูก โอเค ถึงบ้านละ เกือบชินมือละ รอดทริปวันนี้รอด ทริปวันนี้หายห่วง เดี๋ยว
ดูแลด้วยคันใครคันมันล้างด้วย
โอเค เดี๋ยวล้างรถกันต่อนะคะทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง หยกด้วยนะ ฝากติดตามช่องหยกว่าอะไรจริงด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย